กายคตานุสติกรรมฐานนั้นความจริงก็เป็นเพียงสมถภาวนาที่ทำให้จิตเป็นสมาธิได้ถึงขั้นปฐมฌาน แต่ก็เป็นสมถภาวนาที่เจือไปด้วยวิปัสสนาภาวนา เพราะเป็นอารมณ์จิตที่ใคร่ครวญหาเหตุและผลตามสภาพเป็นจริงของสังขารธรรมหรือสภาวะธรรม ซึ่งหากได้พลิกการพิจารณาอาการ32ดังกล่าวให้รู้แจ้งเห็นจริงว่า อาการ32ดังกล่าวนั้น ไม่มีการทรงตัว เมื่อมีเกิดเป็นอาการ32ขึ้นแล้ว ก็ไม่อาจจะตั้งมั่นอยู่ได้จะต้องเปลี่ยนแปลงไป อาการ32ดังกล่าวนั้น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวเราและของเราแต่อย่างใด ร่างกายไม่ว่าของตนเองและของผู้อื่น ต่างก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ดังนี้ก็เป็นวิปัสสนา กายคตานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่เมื่อได้พิจารณาไปแล้วก็จะเห็นความสกปรกโสโครกของร่างกาย จนรู้แจ้งเห็นจริงว่าไม่น่ารักไม่น่าใคร่ จึงเป็นกรรมฐานที่มีอำนาจทำลายราคะกิเลส และเมื่อได้รู้แจ้งเห็นจริงดังกล่าวมากๆเข้า จิตก็จะมีกำลัง และเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งของตนเองและของผู้อื่น จึงเป็นการง่าย ที่นิพพิทาญาณจะเกิดขึ้น นิพพิทาญาณคือความรู้ที่ทำให้เบื่อหน่ายในกองทุกข์ และเมื่อนิพพิทาญาณได้เกิดขึ้นแล้วจนมีญาณทัศนะเห็นแจ้งอาการพระไตรลักษณ์ว่า ร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแต่อย่างใด จิตก็จะน้อมไปสู่สังขารุเปกขาญาณ ซึ่งมีอารมณ์อันวางเฉย ไม่ยินดียินร้ายในร่างกาย และคลายกำหนัดในรูปนามขันธ์ห้า เรียกว่าจิตปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในอุปาทานขันธ์ห้า ซึ่งจะนำไปสู่การละสักกายทิฏฐิ อันเป็นการละความเห็นผิดในร่างกายนี้เสียได้ ถ้าละได้เมื่อใดก็ใกล้ที่จะบรรลุความเป็นพระอริยะเจ้าเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา คือเป็นพระโสดาบันสมจริงตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าการเจริญพระกรรมฐานกองนี้จะไม่ห่างจากมรรคผลและนิพพาน ฉะนั้น กายคตานุสติกรรมฐาน จึงเป็นกรรมฐานเครื่องที่จะทำให้บรรลุพระอรหันต์ได้โดยง่าย ซึ่งในสมัยพระพุทธกาล ท่านที่บรรลุแล้วด้วยพระกรรมฐานกองนี้มีเป็นอันมาก ในสมัยที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆ ได้เสด็จไปพบพราหมณ์สองสามีภรรยาซึ่งมีธิดาที่สวยสุดนามว่านางมาคันธิยา พราหมณ์ทั้งสองชอบใจในพระพุทธองค์ จึงได้ออกปากยกนางมาคันธิยาให้เป็นภรรยา พระพุทธองค์ไม่ทรงรับไว้และมองเห็นนิสัยของพราหมณ์สามีภรรยาทั้งสองที่จะได้บรรลุมรรคผล จึงได้ทรงแสดงธรรมให้ฟัง โดยยกเอากายาคตานุสติกรรมฐานขึ้นมาเทศ ซึ่งได้ตรัสตำหนิโทษแห่งความสวยงามแห่งรูปกายของนางมาคันธิยาว่า พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าเป็นของปฏิกูลมูดคูดเน่าเหม็น หาความสวยงามใดๆมิได้เลย พราหมณ์ทั้งสองพิจารณาตาม ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ส่วนนางมาคันธิยากลับผูกโกรธ ต่อมาเมื่อนางได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งกรุงโกสัมพี ก็ได้จองล้างจองผลาญพระพุทธองค์อย่างไม่สิ้นสุดเพราะอำนาจแรงพยาบาท อีกท่านหนึ่งก็คือ นางอภิรูปนันทาซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าเขมกะศากยะ ก็จัดว่ามีรูปงามที่สุดในสมัยนั้น และพระนางทรงภาคภูมิหลงไหลในความงดงามของพระนางยิ่งนัก แต่ด้วยบุญบารมีที่ได้เคยสร้างสมอบรมมาแล้วเป็นอันมากในอดีตชาติ เป็นเหตุให้พระนางได้สดับพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์จากพระโอษฐ์ ซึ่งได้ทรงเทศกายคตานุสติกรรมฐาน ควบคู่ไปกับมรณสติกรรมฐาน และทรงเนรมิตรูปกายของสาวงาม ที่งามยิ่งกว่าพระนางให้ปรากฏขึ้น ให้พระนางได้มองเห็น และบันดาลให้รูปเนรมิตนั้น ค่อยๆเจริญวัยแล้วแก่ชราทรุดโทรมลงทรุดโทรมลงจนตายไปในที่สุด แล้วก็เน่าเปื่อยสลายไปต่อหน้าต่อตา พระนางก็น้อมนำเอาภาพนิมิตนั้นเข้ามาเปรียบเทียบกับร่างกายของพระนาง จนเห็นว่า ร่างกายอันงดงามของพระนางนั้น หาได้งามจริงไม่ ทั้งเป็นอนิจจังและอนัตตา หาสาระแก่นสารที่พึ่งอันถาวรอันใดมิได้เลย จนพระนางได้บรรลุพระอรหันต์ในขณะนั้นเอง และนอกจากนี้ก็ยังมีพระนางเขมาเทวีที่ยิ่งด้วยรูปโฉมและเป็นพระมเหสีองค์หนึ่งของพระเจ้าพิมพิสารแห่งเมืองราชคฤห์ ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ในทำนองเดียวกันนี้เอง